สี่ดอกและบอกเพื่อนรัก บาร์เซโลนาบุกไปถล่มเรอัลมาดริดคาบ้านแบบปิดหลังคา สี่ศูนย์ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นศึกเอล กลาซิโก้รอบแรกของฤดูกาลนี้นะครับ และก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด ของลาลีกาสเปน เรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาโดยเกมนี้ในครึ่งแรกก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แต่เป็นครึ่งแรกที่มันมากๆครับ ผัดกันลุกผัดกันรับไม่ยอมกันเลยครับ ฝั่งมาดริดเนี่ยบุกหนักมากนะครับ แต่ฝั่งบาร์ซ่าก็ใช้กับดักล้ำหน้าเล่นงานมาดริดซะไปไม่เป็นเลยนะครับ เอ็มบัปเป้มียิงเข้าลูกหนึ่งด้วยนะครับ แต่ถูกลิบคืน มีทำท่าเต่างอยไปแล้วด้วยนะ ก็นั่นแหละครับ ครึ่งแรกบาร์ซ่าแทบไม่มีโอกาสเลยนะครับ ราฟินญ่าเลวานยังแผงฤทธิ์ไม่ออกนะครับ บอลไปถึงกองหน้าเนี่ยน้อยมาก แต่ก็โชคดีนะครับที่รอดมาได้ครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังปุ๊บเข้าสู่ช่วงตีสามปั๊บผมก็เริ่มหวั่นใจแล้วนะครับว่ามาดริดจะมีพลังตีสามหรือเปล่านะครับเกมนี้ แต่ทว่าในช่วงครึ่งหลังฝั่งบาร์ซ่ากลับมีพลังขึ้นมาซะงั้นครับ ซึ่งหลังจบครึ่งแรกนะครับฮันซี่ฟลิกก็แก้เกมแบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันก็คือ คิดว่าน่าจะถอดคาซาโดออกและส่งเดยองลงไปแทน แต่ฮันซี่ฟลิกกลับไม่คิดแบบนั้นครับเอาคาซาโดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถอดเฟอร์มินโลเปสออกและส่งแฟรงกี้เดยองลงมาและยืนเป็นกลางรับและก็ดันเปดรี้ขึ้นไปเป็นกลางรุกแทน ซึ่งนับถือใจฮันซี่ฟลิกมากนะครับคาซาโดครึ่งแรกโดนใบเหลืองมาแล้วแต่ก็เสี่ยงเอาลงครึ่งหลังต่อเลยนะครับไม่เปลี่ยนออกและผลจากการเสี่ยงในครั้งนี้ก็ผลิดอกออกผลจนได้นะครับอ่ะจังหวะนี้ครับนาทีที่ ห้าสิบสี่ เป็นคาซาโดครับที่แทงไปให้เลวานจังหวะนี้แทงสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องชมเลวานด้วยที่เกี่ยวบอลได้ทันนะครับบวกกับกองหลังของฝั่งมาดริดเช็คล้ำหน้ากันพลาดด้วยเนาะก็เลยทำให้เลวานเนี่ยไม่ล้ำหน้าแล้วก็เลี้ยงบอลเข้าไปยิงเรียบร้อยครับลูกนี้บาร์ซ่าขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นไม่นานครับนาทีที่ ห้าสิบหก บาร์ซ่าก็ไม่ได้ลูกสองครับเป็นจังหวะเปิดของเบลเด้นะครับเปิดเข้ามาลงหัวเลวานโขกเข้าไปเรียบร้อยครับลูกนี้มีฮันซี่ฟลิกช่วยโหม่งด้วยนะครับ <laughs> และหลังจากนั้นเลวานก็มีโอกาสที่จะทำแฮตทริกได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับราฟินญ่าจ่ายมาให้แบบโล่งๆเลยนะครับใครเห็นก็ว่าเข้านะครับฝั่งมาดริดเนี่ยถอดใจแล้วนะลูกเนี้ยและแบบยิงออกยากกว่ายิงเข้าด้วยซ้ำ <laughs> และที่ยากกว่ายิงออกก็คือยิงชนเสาครับและแน่นอนเลวานยิงไปชนเสาครับ <laughs> เหลือจะเชื่อลูกง่ายๆนี้ไม่เอาใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีจังหวะจ่อๆหนึ่งจังหวะแต่ก็ยิงออกเออนั่นแหละครับเหลือจะเชื่อจริงๆคือไปติดเล่นซะแล้วอ่ะหรือไม่ก็ติดสงสารคู่แข่งไม่งั้นเนี่ยบาร์ซ่านำห่างเป็น สี่ศูนย์ แล้วนะและพอนำแค่สองลูกแบบนี้พูดตามตรงเลยครับยังวางใจไม่ได้เนาะมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ชอบพลิกกลับมาอยู่แล้วนะครับจึงมีคนคอมเมนต์เข้ามางานแบบว่าดูมาดริดอะต้องดูให้จบใช่ไหมถึงแม้ช่วงหลังๆจะเปลี่ยนเป็นแบบจะจบได้ยังอะไรเงี้ยก็ <laughs> นั่นแหละครับหลังจากที่บาร์ซ่านำ สองศูนย์ เนี่ยมาดริดมีแนวโน้มกลับมาได้จริงนะหลังจากที่ถอดอาชัวเมนี่ออกแล้วก็ส่งลูก้าโมดริชลงไปแทนอ่ะเกมมาดริดแบบดูมีอะไรขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่แบบจะได้หลายลูกอยู่นะโดยเฉพาะปัปเป้อ่ะมีโอกาสหลุดไปแบบเดียวๆแต่ก็ยิงไปติดเซฟเป็นย่าเนาะเป็นย่าเกมนี้เซฟแหลกเลยครับโดยเฉพาะกับเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ผ่านเขาเลยนะครับหรือถ้าผ่านแบบยิงเข้าไปแล้วก็ล้ำหน้าครับเอ็มบัปเป้ครึ่งหลังก็มีล้ำอีกหนึ่งลูกใช่ไหมคือแบบศูนย์หน้ามาดริดเนี่ยท้อเลยครับล้ำหน้าจนแบบไม่อยากจะวิ่งแล้วอ่ะเกมนี้ฝั่งมาดริดล้ำหน้าไป สิบ สอง ครั้งเลยนะครับฝั่งบาร์ซ่าล้ำไปแค่ครั้งเดียวเองนั่นแหละครับก็ต้องชมนะครับกับดักล้ำหน้าของบาร์ซ่าผมชมมาตลอดครับเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับคือถ้าเกิดไม่ใช้กับดักล้ำหน้าแล้วไปวิ่งแข่งเอ็มบัปเป้กับวีนิซิอุสอะผมว่าเหนื่อยครับเผลอๆไม่ทันเขาด้วยนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยโคตรเร็วเลยนะแต่พอโดนกับดักล้ำหน้าบ่อยๆแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับและหลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าก็มาได้อีกหนึ่งลูกนะครับจากลามินยามาลเป็นราฟินญ่าแอสซิสต์มาให้นะครับและมุมยิงเนี่ยน้อยมากเลยนะแต่ยามาลก็ซัดด้วยขวาเข้าไปเรียบร้อยครับจริงๆเขาถนัดเท้าซ้ายนะครับแต่ขวาก็ได้เหมือนกันและมุมแคบมากแต่ยิงเข้าไปแบบสุดจัดนะครับเพชรเม็ดงามจริงๆสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์ยังซื้อเด็กสิบเจ็ดคนนี้ไม่ได้นะครับหลังจากบาร์ซ่าตอกฝาโลงนำห่างมาดริด สามศูนย์ พวกเขาก็ยังไม่หยุดบุกนะครับถ้าเกิดเป็นทีมอื่นเนี่ยโอ้โหนำมาดริดขนาดนี้ต้องมาอุดแล้วใช่ไหมแต่บาร์ซ่าในยุคของฮันซี่ฟลิกไม่ใช่แบบนั้นครับยังบุกกันต่อนะครับและแล้วลูกที่สี่ก็ตามมาจนได้ครับนาทีที่แปดสิบสี่อินิโกมาติเนสโยนยาวมาให้ราฟินญ่าราฟินญ่าก็เอาบอลลงนะครับแล้วก็กระดกข้ามหัวลูนินเข้าไปเบาๆนะครับเออเชือดนิ่มๆอันเช่นี่ถึงกับเป็นตำหนิฮันซี่ฟลิกเลยนะว่าเฮ้ยยิงแบบนี้เนี่ยมันหยาบเกินไปแล้วยิงดีๆก็ได้ทำไมถึงกระดกข้ามหัวกันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อันเช่ไม่พอใจที่เหล่านักเตะบาร์ซ่าวิ่งดีใจกรูกันเข้าไปในสนามนะครับอันเช่ก็เออไปตำหนิหน่อยและหลังจากนั้นในช่วงท้ายบาร์ซ่าก็ถอดเปรดี้ออกแล้วก็ส่งกาบี้ลงไปแทนนะครับกาบี้ลงไปปุ๊บแป๊บเดียวได้ใบเหลืองเลยนะครับไปฟัดกับวินิซิอุสนะครับรักกันจริงๆคู่นี้หลังจากนั้นก็จบเกมนะครับบาร์ซ่าบุกมาถล่มเรอัลมาดริด สี่ศูนย์ นะครับด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ตารางคะแนนตอนนี้บาร์ซ่าหนาวหนาวครับมีแต้มห่างจากมาดริดหกแต้มครับหน้าหนาวครั้งนี้มันช่างยาวนานยิ่งนักสุดท้ายครับเรื่องเคล็ดเรื่องดวงนะครับช่วงที่ผ่านมามีคนแซวผมว่าเฮ้ยอย่าออกตัวแรงนะพี่อะไรงี้ซึ่งผมก็ไม่ออกตัวแรงเนาะแล้วก็ทายฝั่งตรงข้ามบาร์ซ่าแก้เคล็ดนัดเจอบาเยิร์นเนี่ยผมก็ให้บาเยิร์นชนะบาร์ซ่า สองศูนย์ และผลก็ออกเป็นบาร์ซ่าชนะ สี่หนึ่ง และเกมนี้เจอมาดริดผมก็เอาเหมือนเดิมครับแก้เคล็ดเหมือนเดิมนะครับให้มาดริดชนะบาร์ซ่า สองศูนย์ เหมือนเดิมแล้วมันก็ออก สี่ศูนย์ โอ้โหไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเรื่องแบบนี้ <laughs> นัดถัดไปแน่นอนครับเอสปันยอนชนะบาร์ซ่า สองศูนย์ ชัวร์ป้าบแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับศึกเอลกลาซิโก้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน